ก็สวัสดีคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ เอ้ยอยู่กับผม KJZ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเกม Visual Novel Assassin Assassin คุณ <laughs> ลืมชื่อเกม Assassin Lover รักนี้อาจมีเลือดนะฮะ อี พี แล้วลืมพูดนะรักนี้อาจมีเลือดหรือเปล่าไม่แน่ใจ วันนี้ผมก็จะมาเล่นต่อกันเลยนะฮะก็ part แรกนี่อาจจะนานหน่อยนะฮะก็คือแบบ เล่นแล้วมันเล่นเพลินดีนะฮะ แล้วแบบมันแดกเมลกูไปหมดเลยนะฮะ โอ้โห อี พี นี้ก็เลยอาจจะอัดได้ไม่ได้นานนะฮะ โอเคป่ะ เรามาต่อกันเลยครับ เรารู้ตัวแล้วว่าทาจิมานะรอเราโจมตีที่มุมทางเดิน เราควรจะ เดินเข้าไปใกล้ๆทักเธอหน่อยดีกว่านะครับ ไปทักเธอหน่อย ไหนๆเขาก็มาดักฆ่าเราแล้ว ทำอะไรอยู่เนี่ยทิจิมานะเอ้ยทาจิมานะ เฮือก สะดุ้งเฮือกแต่แกล้งทำไมไม่ได้ยินเหรอ ถ้าไม่ออกมาจะกลับอีกทางแล้วนะ ทาจิมานะรีบโผล่มาด้วยสีนะตื่นตระหนกสุดขีด กูรู้ได้ไงคะทั้งทั้งทั้งที่แผลฉันดิฉันสมบูรณ์แบบขนาดนั้น นี่สมบูรณ์แบบแล้วเหรอเออคิดมันคู่เลย นี่เท่ากับเธอพลาดแล้วสินะ งั้นตอนนี้ฉันก็กลับบ้านได้แล้วสิ สมแล้วที่เป็นเป้าหมายของดิฉันไม่ธรรมดาจริงเลยนะคะ <laughs> ไม่หรอกนี่มันธรรมดาสุดเลยล่ะ เข้าใจแล้วค่ะดิฉันจะยอมลามือไปก่อน <laughs> แต่พรุ่งนี้ดิฉันไม่ย้ายไปเด็ดนี้แน่นอนค่ะ อะไรของเธอกันเนี่ย ปวดหัวเลย เคก็ ผมมาเล่นในบ้านนะเน็ตก็อาจจะช้านิดหนึ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ รอครับ เราต้องรอ มันมีอะไร มันก็จอดำ โอเคเช้าอันสดใส เออสุวาเจทำเวร สะอาดราบรื่นดีไหม ทาจิบุนะดักรอผม จะฆ่าฉัน ระเบียนทางเดินก่อนจะกลับบ้าน จุดจุดๆฮ่าฮ่าฮ่านายจี้เป็นบ้าเลยมุกนายอะไรมุกนายจี้เป็นบ้าเลยแต่ฉันก็ชอบนะทาจิมานะพยายามจะฆ่านาย คิดได้ไงเนี่ย อุ้ยเหี้ย พลาดครับช็อตเด็ดเมื่อกี้เลยไม่ได้อ่านเลยเนี่ย รีบกดไปหน่อย ไม่คิดไม่ได้สนใจแต่มองเราด้วยนะครับ ดูสีหน้าของเธอยังอารมณ์เสียอยู่ หรือแม้ว่าเธอจะวางกับดักไว้ ก็ไม่มีนี่สงสัยคิดมากไปเอง ทุกคนประจำที่ได้แล้วค่ะโฮมรูจะเริ่มแล้วนะ ครับค่ะ เฮ้ย คิคิริคุโกะนี่คิดชั่วแล้วแน่นอนรู้จักเสียง หืม หลอกพระเอกเรางงคิดเองหรือเปล่ารู้สึกทาจิวนะใส่ยิ้มมาแวบหนึ่ง งั้นพักเที่ยงกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาต่อกันคาบบ่ายนะคะ เจ๊กินข้าวกันเถอะฉันหิวเป็นบ้าเลย รอแป๊บหนึ่งนะ เอ๋ นายหาอะไร กล่องข้าวฉันสิมันหายไปไหนก็ไม่รู้อะ แน่ใจหรือว่าไม่ได้ลืมเอามา เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ โอเคกลับมากันต่อฮะเมื่อกี้พ่อเรียกนะฮะก็ขออภัยแน่นอนอยู่แล้วฉันจะเอาใส่ไว้ในใต้โต๊ะตอนเช้า ตอนเข้าเช้าเข้าเรียนเช้าอะนะอ้าวเจไม่ได้เอาข้าวกล่องมาแล้วคะ เดี๋ยวก่อนนะทำไมมันรู้สึกทำไมทำไมชอบกล บังเอิญจังเลยนะคะวันนี้ดิฉันเอาข้าวกล่องมาเยอะไปหน่อยถ้าไม่รังเกียจมาทานด้วยกันนะคะ นี่เสียงรถนี่มันจะ นี่ ตอนนั้นเองผมเมื่อไป เห็นในถังขยะท้ายห้องมีข้าวกล่องของเราถูกเททิ้งอยู่ในนั้น ฝีมือเธอแน่นอน ว้าวพอดีเลยแบบนี้ก็กินกันที่นี่ซะเลยสิ <laughs> โอ้มันจะง่ายไปไหนเนี่ย โอเคก็ต้องขออภัยกับเสียงที่เข้ามาโดยที่นั่นนะฮะโอเค ก็ ขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะครับ โอเคปะ มีอะไรเหรอเจ เปล่าฉันนึกว่านายจะรับไม่ได้เหมือนทุกทีซะอีก <laughs> ตอนนี้ฉันมีภูมิต้านทานระดับสูงแล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่านายจะมีอีเวนต์แบบไหนฉันก็รับได้หมด เฮ้ยรู้สึกดังเรียกกันบ่อยจังโอเคมาต่อนะฮะ ฉันก็รับได้หมดอะนะ ผมมานั่งที่เฟงเหมือนเดิมแล้วงั้นฉัน ขอเลือกบอลได้เยอะเลยนะ no เมื่อกี้รีบท่าไปหน่อยแต่เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆฮะเห็นทัน งั้นตกลงตามนี้นะคะ โอ้โห โอ้โหหน้าแตก โอ้โหน่ากินจังสมแล้วที่เป็นคุณททจิบนะ ขอบคุณค่ะ ดีจังเลยนะคะฉันทานแต่ไข่ดิบเป็นประจำทุกวันเลยค่ะ ไอ้นี่นะกล้ามก็ต้องเออแบบกินไข่ใช่ไหม อืมก็จะประมาณนี้อะมั้งครับ ไข่ดิบนะ ข้าวมาดีต่อสุข บำรุงกล้ามเนื้อและทำให้ระบบเผาผลาญของร่างกายทำงานได้ดีอีกด้วยดีเก่งด้วยทุย น่าจะ เผาให้ได้กว่านี้นะ พูดอะไรเปล่าคะโทชิโอะคุง ทานแล้วนะครับงำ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  แล้วนายไม่กินเหรอเจ คุณจิเวลาอุตส่าห์แบ่งให้กินแล้วนะ ฉันกำลังคิดอยู่ เจของคุณต้องชิ้นนี้ค่ะรบกวนช่วยเราสักคำนะคะ What the hell ทาจิบานะใช้ตะเกียบคีบไส้กรอกที่ยื่นมาจากตรงปากยังไงมันก็ต้องรู้ครับมันใส่ยาพิษแน่นอนนะฮะ วินาทีนั้นห้องน้องเสียกัน กันหนาหูแต่คนที่อยากให้เรากินไส้กรอก ชิ้นนี้ใจจะขาด ทาจิบานะจ้ม ก้มลองซ่อนเล็กน้อยเอาไว้ นี่เองก็คงเป็นแผนของเธอใช้แรงกดดันจากคนอื่นเพื่อให้เราบังคับให้เรากินสินะ แต่ถ้าเราไม่กินคนอื่นทั้งห้องก็ประมาณว่าเราทำร้ายจิตใจผู้หญิง จะทำไงดี ไหนๆก็ไหนๆแล้ววะกินภาษาเว้ยเออ เป็นไงกันเป็นไงเป็นกัน งำ ตายแน่ๆตายแน่ๆเดี๋ยวก่อนนะ อร่อยแฮะ อะจริงเหรออะดิฉันน่ะถึงคนรู้สึกอะไรบ้างเลยนะคะ ไม่นะฉันว่ามันอร่อยดี ทาจิวนะลองกระสลับเข้ากองตัวเองแล้วแล้วครั้งเล่าแล้วก็บ่นพึมพำออกมาโดย มีแค่เราเท่านั้นที่ได้ยิน บ้าน่ะเขาสมควรเป็นอัมพาตแล้วสิ แบบนี้เดี๋ยวจะลอบสังหารเขาไปตอนพยาบาลยังไงดีล่ะ นั่นแผนเหรอ ฟังดูยุ่งยากชะมัดวางพิษให้ตาย ตอนเดียวง่ายเปล่าไหมวะ แล้วสับสนธนา สับสนทาจิบานะก็เริ่มใช้สายตาเริ่มไส้กรอกอาบยาพิษทีละชิ้น ไปเธอไปดีกว่า ดูท่าทางมีความสุขจริงนะได้กินอาหารของฝีมือคุณทาจิบานะเนี่ยนะไปเสียใจเกิดแล้ว ทาจิบานะทำหน้าเจ้าเล่ห์จะเล่เล่ได้เหรอให้เด็ก ให้เด็กตืดพูดอะไรคุณนายฉันก็แค่ตกใจต่างหากนะ ที่ยังไม่ตายนั่นนะ <laughs> หรือถึงยังไงก็น่าอิจฉาอยู่ดีแหละ อยากกินอาหารฝีมือผู้หญิงคนอื่นยังหรือแม่ตัวเองจัง กินไข่ดิบของฉันไหมทอยก็พุง อย่าเอามันมาใกล้ฉันนะ เห็นเธอเป็นจริงนะ ไล่นับไส้กรอกอยู่สองนางก็อดสงสัยไม่ได้ เจอหรือยังนะ เจอแล้วค่ะดิฉันเผลอเอาวางสลับตำแหน่งก่อนจะทำไข่ม้วนของฉันของโปรดค่ะ ทาจิบนะคีบไส้กรอกให้เราดู มัน <laughs> จะคีบให้ดูทำไม ฉันไม่ว่าหรอกนะเธอจำผิดอันแล้วน่าจะเป็นชิ้นนี้มากกว่านะ ไม่ใช่นะจ๊ะชิ้นที่ฉันคีบถูกต้องแล้วแน่นอนค่ะ หรือไงก็ไม่ใช่เหรอเธอพูดเองแท้ว่าสลับตำแหน่งก่อนที่ทำของหวานของโปรด บางทีเธออาจจะสลับตำแหน่งอีกก็ได้ ไม่เห็นผลค่ะแต่ดิฉันยืนยันว่าเป็นชิ้นนี้ค่ะ ไม่ฉันว่าไม่ใช่ใช่ไง ไม่ใช่ ดิฉันบอกว่าใช่ก็ต้องใช่สิคะ ฉันไม่ใช่ฉันบอกไม่ใช่ก็ไม่ใช่สิถ้าไม่ใช่ก็เชื่อถ้าไม่เชื่อก็ลองกินได้ งั้นเดี๋ยวดูนะคะฉันจะเป็นภาวะใน ตก <laughs> นางแอบแล้วไงสะบืดเกิน จู่ๆทาจิบานะก็ตัวแข็งเป็นหินแล้วร่วงลงไป ท่าไหนท่านั้น ไม่นึกเลยว่าจะหลบง่ายขนาดนี้เท่ากับรถตามอีกวันแล้วสินะ อัดในกี่นาทีฮะ โอเคประมาณ โอเคป่ะ ต่อเลยครับ น่าจะประมาณเจ็ดนาทีฝ่าแล้วมั้ง โอเคป่ะ คนที่กินข้าวอยู่ในห้องก็เอาแต่จ้องเรา ไม่กระพริบตา แต่ แม้แต่โทชิโอกับโทชิวะยังมองเห็นการที่เกิดขึ้น คงปล่อยเธอนอนอยู่ตรงนี้คงไม่ดีแน่ๆ ช่วยไม่ได้แฮะ ฉันจะพาเธอไปห้องพยาบาลเอง นี่พระเอกผู้คนหล่อ ขอรบกวนด้วยครับ ปกติห้องพยาบาลจะมีอาจารย์ ประจำอยู่ แต่ดูเหมือนเขาเองก็ต้องพักกลางวันเหมือนกัน เราวางทาจิวนะบนเตียงไข้ เธอเดี๋ยวมองลงตาไม่กระพริบ แก้มสองข้างออกสีแดงหน่อยๆ เริ่มเขินแล้วอ่ะ พอเราสบตากันจังๆ เธอก็เอา เธอก็เลยตาใส่ตาไปอีกหนึ่ง หนึ่งครั้ง ตาหนึ่ง เหนื่อยเว้ย เดี๋ยวไปถึงอ่ะ ขอแดกน้ำกัน เฮ้ย โอเคก็กินน้ำที่เรียบร้อยนะฮะ โอเคพอเรา ทำเราเอาตัดสินใจลำบากมาขึ้นมานิดนึง จะเอาไงต่อล่ะ เอาดูแลใจใส่เธอสิเออมันเป็นเกมจีบสาวเราจะมาปล่อยทำไมอ่ะเออ หัวใจเพิ่มสักทีเฮ้ย กูรอมานานแล้วน่ะ เราเลื่อนเก้าอี้ ที่อยู่ใกล้ๆมานั่งข้างๆเตียง ทาจิวนะค่อยๆเหลียวกลับมาเห็นผมนั่งอยู่ในแววตาเธอดูตกใจเล็กน้อยอ่ะ ผมนั่งรอจนกว่าอาจารย์ในห้องพยาบาลจะมาเท่านั้น จะปล่อยให้ผู้หญิงที่ขับไม่ได้อยู่คนเดียวได้ยังไงกัน ว้าวผู้คนหล่ออะ แค่หันทีมนาเริ่มขึ้นสีอีกครั้ง แต่เหมือนเธอจะได้สติบางอย่างเลยเพ่งมองเราแบบไม่ไว้ใจ ฉันไม่ทำอะไรหรอกนะหรือฉันควรทำ ถ้าพูดอย่างเล่นเธอกับคิดเป็นจังไม่ได้เพราะดูตาเธอมันบอกชัดเจน ล้อเล่นหรอกนะฉันไม่ใช่คนประเภทฉวยโอกาสสักหน่อย โทจิทาจิบานะ หลีด หลีดแววตาลงเล็กน้อย ไม่เชื่อก็ตามใจเธอ รู้สึกว่ามีคนเข้าห้องมาแล้วอาจารย์หรือเปล่า อ้าวมีคนไข้มาแล้วเนี่ย สวัสดีครับอาจารย์ นี่อาจารย์หล่อด้วย เจ๊เองเหรอที่ยอมมาห้องพยาบาลแบบนี้หมายความว่ายอมให้ ผมตรวจสอบร่างกายแล้วใช่ไหมครับ อะไรเนี่ยตรวจสอบมึงเป็นเกย์วะเนี่ยเอ้ย เริ่มเหลืองเลยเริ่มเหลืองแล้วไอสัตว์ นี่ขออภัยคำหยาบด้วยนะฮะ เออไม่ใช่แล้วครับอาจารย์ผมมาส่งฮาชินะมาต่างหากครับ น่าเสียดายจังแล้วคุณทาจิวนะไม่สบายตรงไหนหรอครับ เราเล่าเรื่องทาจิวนะกินยาพิษของตัวเองแต่แปลงเรื่องราวให้ดูน่าเชื่อเล็กน้อย หรือว่าเธอกินไส้ไส้กรอกที่คุณแม่วางไว้สลับกันลูกอมเยี่ยมมือหนู แค่คายออกมาทันทียาจึงออกฤทธิ์นำผ้าชั่วคราวสินะครับ ครับก็ทำนองนั้น ไม่ต้องหันกลับไปก็รู้ว่าทาจิบานะกำลังโกรธเป็นไฟท่วมตัว เข้าใจเลยครับที่เหลือให้ผมดู ผมดูแลเธอเอง ว่าแต่เจไม่สนใจตรวจสอบร่างกายกับผมหน่อยเลยครับ มาดูแลเธอด้วยนะครับ อาจารย์ ผม <laughs> ผมเป็นตำรวจเลยวิ่งออกมาจากห้องโดยด่วน เป็นผมผมก็รีบวิ่งนะฮะ เริ่มเหลืองเริ่มเหลือง อาจารย์นี่เก๋แน่นอนครับ ถึงจะอาจารย์ได้แปลกๆไปสักหน่อย แต่เรื่องรักษาอาการเจ็บปวดไว้ใจเขาได้เลย ไปหาอะไรกินดีกว่า นึกแล้วเชียว ขนาดเรายังหิวจนไส้แทบขาด แล้วทาจิบานะที่กินข้าวกล่องแทบไม่ถึงสองคำจะอิ่มอะไร ปัญหาก็คือ เหลือขนมปังไส้ถั่วแดงแค่อันเดียว โอ้จีบสาวเอ้า ไปกินทำไมล่ะ ให้ผู้หญิงนั่นไงได้สี่หัวใจแล้ว ชัวร์ไม่ได้ฮะ ยินดีต้อนรับ อ้าว เจ๊เองเหรอ คงยอมให้ผม <laughs> ไอ้ยีมัน ผมเอาอาหารกลางวันมาให้ทาจิบานะนะครับ พอดีเธอเองยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง อ๋อ ทีนี้ก็เสียดาย แต่ก็ตามสบายเลยนะครับ ผม เราเดินเอา เราเดินไปวางขนม ปังบนโต๊ะเล็กๆข้างเตียงทาจิบานะ เอานี่ ฉันเอามาฝาก ยังกินข้าวกลางวันไม่อิ่มเลย ไม่ใช่เหรอ ทาจิบานะมอง หน้าเราด้วยสายตาไม่กระพริบ อ่านแววตาเธอแล้วเธอกำลังสับสน วันนี้พอแค่นี้แหละ ยังเหลืออีกสองวัน ก่อนถึงวันหยุดไว้มีโอกาสค่อยลงมือใหม่ก็ได้ ฉันไม่หนีไปไหนหรอก อ๋อ แล้วอย่าตะกะนักล่ะ เดี๋ยวจะติดคอเอา พอเราพูดจบแววตาของจิมานะก็ลุกโชนไปด้วยเปลวเพลิงแห่งความโกรธ กลายเป็นว่าวันนี้ดูว่าเราตายอีกวันหนึ่ง เจไม่เปลี่ยนใจ ลาก่อนครับอาจารย์ <laughs> อย่าอยู่เลย เกเก อี พี นี้อาจจะมาไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะฮะ เพราะ ผมว่าแบบพวกไอ้เกม Visual Novel อะไรเงี้ย ผมจะอัพแค่ประมาณ สิบห้า นาทีก็พอมั้ง หรือไม่ก็ประมาณเกือบถึง ยี่สิบ นาที ไม่ก็ ยี่สิบ นาทีขึ้นนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวร้อยผมได้ถึง ขอร้อยผมได้เมมใหม่ก่อน เมมใหม่ก่อน เอ้ย เมมใหม่ปุ๊บ ผมก็จะไอ้นั่นเลยครับ อันนาน ยี่สิบ นาทีขึ้นเลยนะฮะ โอเคมาต่อเลย เอาชิบหายค้าง ที่ผมเอาคลิปมาผมก็เอามาจากที่แบงค์นี่แหละครับ โอเคมาก็ต่อ <laughs> มาก็ต่อเลยนะฮะ โอเคฮะ อืม ชิบหายฮะ เฮ้ยกำลังเล่นนุกๆเลย แล้วผมต้องมานั่งเล่นเกมใหม่ ว่าเตยเฮียว โอเคเดี๋ยวขอตัดไปตอนเดิมนะ ไม่รู้ว่าตอนไหนเดี๋ยวอาจจะข้ามนิดหนึ่งนะโอเคแป๊บหนึ่งฮะ โอเคมาต่อเลยนะครับไม่รู้ว่าถึงตอนนี้หรือเปล่าก็ผมไม่ได้มองหน้าจอด้วยมัวแต่พูด เจ๊ฉันว่าละขอยืมขอยืมลอกการบ้านหน่อยสิเมื่อคืนฉันลืมทำสนิทเลยเนี่ย นายลืมอะไรไปหรือเปล่าการบ้านนะอาจารย์แบ่งโจทย์ให้ตามที่นั่ง เพราะงั้นโจทย์ของนายกับของฉันก็ไม่เหมือนกันหรอก อ้าวฉันก็แย่นะสิการบ้านวันนี้อาจารย์เขาลงคะแนนด้วยนะ นี่จะมาบอกโอ้ไม่นะสวยแล้วสิโฮมรูมจะเริ่มในอีกชั่วโมงแล้วด้วยวันนี้จะทำไหมเนี่ย นายคงต้องหา การบ้านโจทย์ข้อเดียวกับนายเสร็จแถมยังให้นายยืมเราจะตัวสั่นอีกต่างหากแล้วใครล่ะอย่าอย่าบอกนะว่า อืมหน้าแดง ตัวเหี้ยหน้าแดงนะฮะถ้าเธอยูจูไม่รังเกียจแล้วก็เยซูฉันก็ได้จะ แล้วเธอหน้าแดงทำไมเนี่ย ไม่ใช่สิต้องขอรบกวนด้วยนะครับ ให้ความเด่นดีจ้ะฉันว่าไปแล้ว ไม่ใครเห็น ทาจิบานะบ้างไหมที่นี่ก็จะโฮมรูมแล้วนะ ฉันไม่เห็นเลยนะ ฉันก็ไม่เห็นเหมือนเธอ เหมือนกันจ้ะ เธอจะเป็นเล็บบ่าวฉันไม่เห็นตั้งแต่พักเที่ยงของเมื่อวานแล้วสินะ ไม่รู้สิตอนไปส่ง ที่ห้องพยาบาลก็เห็นแข็งแรงอยู่ดีนะ ดีอยู่นะอืมก็ผมบอกแล้วครับไม่เก่งภาษาไทยนะฮะ อืมไม่เก่งทุกวิชาทุย เหมือนจะไม่ทำอะไรแผนจะลืมเวลาเรียนแน่นอน เธอยิ่งซุ่มซ่ามอยู่ด้วย โฮมรูมแล้วค่ะทุกคนแยกย้ายประจำที่กันได้แล้ว โอ้เสร็จแล้วทันเวลาพอดีขอบใจมากนะโคจิมันนะ ด้วยความยินดีจ้ะ คงไม่ได้รู้สึกไปเองนะที่เราได้รู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไประหว่างสองคนนี้ <laughs> พูดแล้วเหนื่อยไว้แต่ว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่นะทาจิบานะ ฮึบเลิกเรียนสักทีกันนี้ฉันขอกลับบ้านก่อนนะ อืม หรือว่านี่วันนี้ทาจิบานะขาดเรียนจริงๆด้วย เฮ้ยกูเพิ่งสังเกตว่าทำไมหน้าจอมันเล็กๆโอเคอะ แปลกชะมัด เจครับอาจารย์ ช่วยเอาใบงานฉบับนี้ไปส่งให้คุณทาจิบานะที่หอพักของเธอได้ไหม จ้าอาจารย์แนบอยู่ไว้ที่ในซองกระดาษแล้วค่ะ เอายังไงดีล่ะไปถึงห้องพักเธอเนี่ยนะ ถึงจะไม่เดือดร้อนแต่ก็อดไม่ได้ว่านี่เป็นแผนของเธอหรือเปล่า นี่เลยไปเลยเอาคิดว่าจะได้คะแนนเพิ่มโอ้ นี่น่ะเหรอห้องพักของทาจิบานะ นี่อยู่ชั้นสองสินะ ก๊อกก๊อกก๊อกทาจิบานะอาจารย์ให้ฉันมาส่งใบงานมาฝากนะ เรียกทีกัน ทาจิมานะอยู่หรือเปล่าฉันเองนะ ใจ ในการตอบสนองมันเกิน เธอไม่อยู่ในห้องเหรอ ประตูไม่ได้ล็อก ชักไม่วางในใจเลยแฮะ ทาจิมานะ เป็นไงเป็นกัน ฉันเข้าไปแล้วนะ บรรยากาศวังเวงชอบกลแฮะ ทาจิมานะอยู่ในนี้หรือเปล่า ห้องนี้ก็ไม่มี ตกลงว่าเธออยู่หรือเปล่านะแล้วห้องนี้นะ ทาจิมานะ โอ้โหช่างเซ็กซี่เหลือเกิน <laughs> ว่าแต่ ทาจิมานะ ทาจิมานะนอนคว่ำหน้านิ่งไว้ให้เราขยื่น เรารีบไปคลองเธอขึ้น เฮ้ย ตัวน้องจีเลยไม่ใช่เหรอทาจิมาทาจิมานะ ทาจิมานะ หายใจหอบทีตามเนื้อตัวมีเหงื่อไหลเล็กน้อย เธอค่อยๆลืมตาอย่างเหม่อลอย เจเองเหรอคะ โอเคเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สับ <laughs> โอเคยังยังยังเราเล่นเราเล่น เจเองเหรอคะ ไม่ต้องพูดแล้ว เดี๋ยวฉันจะพาไปนอนเตียง ขอโทรถามของแม่เถอะเธอ ผมจะอ่านอีกแป๊บหนึ่งแล้วกัน เพราะจะได้ไม่แบบไม่ได้กินพื้นที่มากนะฮะ เราเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ของทาจิมานะที่อยู่ใกล้ๆ แล้วคว้านหาผู้ปกครองเธอ ทาจิมานะบีบมือข้างเราที่ถือโทรศัพท์ไว้ ไม่ต้องหรอกค่ะ ดิฉันอาศัยอยู่คนเดียวแล้วคุณเองก็กลับไปได้แล้ว อยู่ในห้องพักกับผู้หญิงตอนสองมันเสียมารยาทนะคะ อย่างนี้เอง ถึงว่าแล้วทำไมผู้ปกครอง แจ้งว่าโรงเรียนเธอลาหยุด เข้าใจแล้วเธอไปนอนพักซะเดี๋ยวฉันจะเอาผ้าชุบน้ำมาให้ เราอุ้มทาจิมานะบนเตียงท่าทางเธอจะหยาดขืนแต่ทว่ากลับไม่มีเรี่ยวแรงพอพิษไข้ เจทำไม โอเคไปจริงๆแล้ว โอเคสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะเป็นยังไง ทาจิมานะจะเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะฮะ โอเคสำหรับ อี part สามนะฮะ โอเค ขอ save ก่อน โอเค แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และเม้นบอกไว้ด้านล่างว่าอยากให้มาเร็วมาช้านะจ๊ะ bye แจ้